ก่อนมาหายายก่อน
แก
ไหน
จ๋า
ให้มา
ขอตังค์
ยาติ๋มมา
ให้ลูกไปซื้อขึ้นไป
ทำรายการเหมือน
เออหนูอยากทำเล็บเหมือนพ่อพ่อมาหอดเรียนมาหา
วะ
อยากทำเล็บไหนเล็บดูชี้
สวยปะเห็นปะเห็นไหมสวยไหมสวยไหม
สวยไหมลูก สวยไหม ในของย่า
ย่า
ย่าสวยไหม
เขาว่าว่ายายไม่หลอกเขา
เออยายไม่บอก
อ๋อบอก
ยายกับย่าไม่
อยู่
ไง
ก็หนูนอน
หลอกเขาเขาไป
นี่นี่
อยู่ไง
ทำเล็บ
นี่ไงก็เลยบอกว่าหอมหน่อย หอมอย่างนี้
เจ้าใช่ไหมใจเจริญจริงของ
อันมาถึงสองคนเลย
ใช่ค่ะ
เขาไปให้หอมเลย
เลยเธอให้หอมเลยใช่ไหม
ไม่เคยจะบนของฉันใช่ไหม
ย่าลูกย่า
กินค่ะนี่ไงญาติติ๋มก็ซื้อขนมโอ้ย
เอิ้นซื้อพร้อมได้แม่ แม่
ยู
โอ้ยค่ะค่ะยุงเหรอลูก
ยู มายู
โอ้ยุงยุงไหนอะลูก
อ่ะยู
โอ้ยุงเหรอคะอุ้ยอุ้ยอะไรดังก๊อกแกะเลย ยุงเหรอลูก
เดี๋ยวเราจะทำให้
อะไรอะไรนะลูกไหนไหนไหนฮะอือหือ
จะทำป้าให้หนูหน่อย จะทำป้าแป๊ะให้หนูหน่อย
ปะเป๊ะปะเป๊ะปะเป๊ะนี
หนึ่งโป๊ะแป๊ะหนูจะ
่ ปะเป๊ะ
หนู
หนูเป็นปะเป๊ะเหรอลูกอืมอร่อยไหมคะ
โป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะ
ปะเป๊ะปะเป๊ะ
จะแต่งไทยอ่ะเลย
โอ้โหหนูคิดถึงยายเหรอลูก หนูคิดถึงยายไหมยายถามหน่อย หนูคิดถึงยายไหมคะ
จะเป็นโป๊ะแป๊ะ
คิดถึงครับยายคิดถึงเฮ้ยยายคิดถึงหนู
จะแต่เอาไหนเอานี้เหรอ
อันนี้เหรอ
เอาเอาไม่เป็นเชื่อ
ใครเอามาให้อะลูก มันเป็นเชื่อเลยเหรอลูกเฮ้ยไหนหอมไม่ไหวหน่อยได้ไหม
แจ๊แจ๊
ที่ไปที่ไหนขึ้นมาหาหลานนะ
ใคร
พี่จ๋า
ป้าอุ้ย
อุ้ย
พี่จ๋า
ซื้อนมมาให้แพมเพิร์สมาให้
นี่ของพี่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
แดแดนี่ของแดแด
แม่แอนไปแล้วเหรอ
อะขอบคุณค่ะคอยดีใจร้ายก็ร้าย
เออ เจ้ากับพ่อเจ้าที่ได้ได้ที่ทอดหลานนี่
คอยก็
น้อยนะคุณค่ากัน
หลานกับพ่อหลาน
เออเท่ากันเลยย่า
เลย
ดูสิ
คิดถึง
เฮ้ยคิดถึงกัน
คิดถึงยายไหม ยายไม่อยู่คิดถึงยาย้ไหม
โอ ยข่อยก็คิดฮอดร้านข่อยนะ
เออสี่ชั่วโมงเข้าไปสี่ชั่วโมงเลยกลัวเลย
ตายแล้วตายแล้วสี่ชั่วโมงใจจะขาดแล้วนะ
หลานบอกโอเคได้เลย
มันนี่ข้างในนี้มันหนาวย่า
โอเค
มันไม่มียุงลูกมันดีมากเลย
อืม
อืมไม่มีเลยค่ะลูก
มานี่คอยดูให้มามามา
โอ้พลอยพลอยดูให้มามา มีไหมคะ มีไหมลูก มีไหมคะ
มามาในวันหาแม่
เออพลอยถ่ายให้อืมไม่มีเลยค่ะ
นี่ไง
โอ้ยตรงนั้นเหรอลูก
แม่บักกุ้ง